เอานะ ไปเลยนะ ฟังพี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมองกล้องกลางเวลาตอบนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างตอนนี้เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ววันนี้
รู้สึก มันรู้สึกเร็วอย่างที่บอกครับใจหายเพราะว่ามันมีแค่8 EP แล้ว EP ละ2อาทิตย์ละ2 EP ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าใจหายอย่างหนึ่งเลยครับอยากให้มันมีนานกว่านี้อย่างที่ทุกคนบอกไปครับเพราะว่ามันกำลังเดินทางมาจนถึงแบบ จุดที่มันกำลังพีคแล้วครับยังไม่อยากให้มันจบแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องจบ ก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบมันครับผม รู้สึกไง
รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าเร็วเหมือนกันแต่ว่า ตอนสุดท้าย คิดว่ามันพี่ออฟน่าจะทำออกมาแบบ คือเออทำออกมา
ได้ดีนะ จะมีบทสรุปที่ทุกคนอาจจะแบบไม่ได้คาดถึงว่าบทสรุปอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เป็นแบบนี้หรือเปล่าอย่างที่ทุกคนหวังไว้นะครับผมก็อยากให้มาดู
จบดี
EP สุดท้ายด้วยกันนะครับ
ในเรื่องเรารับบทคู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ความท้าทายของเรายังไงบ้างที่แบบต้องมารับบทเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแรกคือไม่เคยเจอกัน
อย่างแรกเลยครับ
อย่างแรกคือไม่เคยเจอกันเลย
ใช่อย่างแรกคือไม่เคยร่วมงานกับน้องวิวเลยครับซึ่งวันที่มาเจอน้องวันแรกอ่ะ กังวลเหมือนกันว่าจะเข้ากันได้ไหมหรือแบบน้องจะเก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วพอเจอก็รู้สึกว่าแป๊บเดียวคุยได้เลยแป๊บเดียวเล่นได้เลยแบบด้วยซีนแรกก็คือเล่นได้เลยกับน้องอะไรครับน้องเก่งมาก
เก่งเลย
ครับ
ท้าทายตรงที่ ตั้งแต่ไป cast กับพี่ออฟแล้วรู้สึกว่า เล่นเป็นคนท้อง มันต้องรู้สึกยังไงอะไรแบบเนี้ยก็ไปทำการบ้านมาอยู่ว่าแบบ การเดินการอะไรมันต้องแบบเปลี่ยนไปไหมอะไรเงี้ยก็ท้าทายตรงที่ต้องท้อง
อืม กินมะม่วงดอง
กินมะม่วงดองอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าไม่เคยกินแต่ว่าแบบกลัวพี่ออฟว่า ก็เลยกินเข้าไป
ซึ่งต้องน้องวิวอ่ะคือต้องกินมะม่วงดองให้อร่อยแต่ซึ่งส่วนตัวน้องเองอ่ะไม่กินมะม่วงดอง แล้วตอนกินก็คือตอน action ก็คือกินแบบอร่อยแต่พอ cut ก็บ้วนทิ้งทันทีเลยเพราะว่าน้องไม่ชอบจริงๆครับ
ก็ไม่ได้ติดใจก็ไม่ได้ติดใจจะมากินต่อแล้ว
ก็ไม่อยากกินต่อแล้ว
แล้วตอนนี้ชอบยัง
ไม่
แล้วเรามาร่วมงานกันนี้มีแบบสนิทกันมากขึ้นไหมคะ
สนิท
สนิท
กันมากขึ้นครับก็คุยเล่นกับน้องมากขึ้นเพราะว่าเราต้องเข้าซีนด้วยกันบ่อยแล้ว อย่างที่สำคัญคือเราต้องเล่นเป็น
เหมือนเราจะเจอกันตลอดแต่ว่าจะ
มากกว่าแฟน ใช่ครับ
ตัววิวจะไม่ค่อยเจอกับแบบพี่ๆคนอื่นจะเข้าใจกับพี่มาร์คก็เลยจะสนิทกับพี่มาร์คมาก
อ่าใช่ ครับผม
ถามน้องฟอร์ดบ้างได้มาร้องเพลงประกอบซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อผมก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกคือ ที่เข้าไปคุยกับพี่ออฟรอบแรกครับคือยังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ร้องก็คือแบบเขาเปิดเพลงให้ฟังก็คือเป็นเสียงพี่ซินซิงคูล่าครับผมก็แบบเอ้ยเพลงเนี้ยเพอมากแล้วผมก็แบบเฮ้ยผมชอบเพลงนี้แล้วเขาก็เพิ่งมาเฉลยผมว่าเอ้ยผมได้ร้องเพลงนี้ประกอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วยผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเป็นเกียรติมากที่ได้แบบมาเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่า มันเป็นซีรีส์ที่ผมว่าน่าติดตามเหมือนกันแล้วผมมาดูอะจนถึงตอนสุดท้ายก็ยังเป็นซีรีส์ที่แบบได้อะไรมากๆนะครับ
แล้วเราตีความความหมายเพลงนี้ออกมาเป็นยังไงบ้างคะตอนร้อง
ถ้าตอนอัดนะครับตอนอัดอะผมตีความว่าเป็น feel ให้กำลังใจเป็นแบบเพลงที่ให้กำลังใจคนที่แบบหมดกำลังใจอะไรประมาณนี้ครับแต่พอมาฟังอีกทีพอมาดูซีรีส์มันก็สามารถตีได้อีกแบบหนึ่งก็คือ ฟังแบบเราก็เศร้าด้วยว่าแบบเอ้ยถึงมีพรุ่งนี้แต่วันนี้มันก็เศร้าเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย
feel ตอนอัดกับตอนที่เรามาพอมาดูที่แล้วมัน
ใช่เพราะว่าใช่ครับเพราะว่าประกอบกับด้วยแบบการแสดงของเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆด้วย
ตอนนี้เราจะเป็นเจ้าพ่อเพลงประกอบซีรีส์นะคะเป็นยังไงบ้าง
ผมก็
ลองดูเพลง
ผมก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณแบบผู้ใหญ่ทุกคนที่แบบให้โอกาสผมร้องเพลงนะครับผมก็ชื่นชอบมากแล้วก็เพิ่งแบบมาได้มาดูเรื่องนี้ผมก็ได้แบบประสบการณ์ด้านการแสดงด้วยเพราะทุกคนก็เล่นดีมากเลยเรื่องนี้ครับผม
มีแอบเช็ค feedback อะไรบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องเพลง
ผมก็มีแบบดูใน YouTube กับ Twitter ด้วยครับว่าแบบเป็นยังไงคนก็ส่วนใหญ่คนก็ชมครับเพราะว่า แบบเสียงดีอะไรประมาณนี้แต่ก็ผมก็อยากให้เครดิตพี่ซินเลยเพราะว่าเพลงมันแบบดีอยู่แล้วตั้งแต่เขาร้องอ่ะผมก็แบบมาถ่ายทอดอีกทีมากกว่า อะไรประมาณนี้ครับ
ดีใจที่แบบว่าพอ launch ออกไปแล้วแบบมีคน
ยังไงก็ฝากหน่อยวันนี้ฝากเพลงประกอบมีโชว์ด้วย
ได้ครับ อ๋อใช่ ก็ฝากเพลงด้วยนะครับเพลงพรุ่งนี้นะครับก็ออกแล้วทาง GMMTV Records แล้วก็ Music Platform ทุกอันเลยนะฮะแล้วก็วันนี้เราก็มี Live Stage ร้องวันนี้ฮะก็ลองมีร้องด้วยแล้วก็ฝากติดตาม My MoonlightChicken นะครับ EP 8 ด้วยครับผม
ครับผมก็อยากให้ทุกคนมารับชมพร้อมกันนะครับที่บน Disney Plus Hotstar นะครับผมอยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันดูพร้อมกัน บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนมาชมพร้อมกันจริงครับ
ค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถึงวันนี้เราจะดูตอนจบไปแล้ว แต่ว่าใครยัง อินไม่พอเราสามารถกลับไปดูย้อนหลังตั้งแต่แรกแบบไม่ขาดตอนเลย อาจจะอินไปกว่าเดิมนะคะ บน Disney Plus Hotstar ค่ะ
เดี๋ยว insert ก่อนนะ เดี๋ยว insert ครับมองกล้องกลาง ดอกไม้บก